สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้มาเข้าครัวพร้อมเมนูเด็ดๆ เลยนะเจ้านี่ วันนี้เฮาจะอบเครื่องในไก่กั๋นนี่ อบเครื่องในไก่สมุนไพรนะ อันนี้เฮาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเฮาตัดเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเรียบร้อยละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นเครื่องแก๋ง เครื่องแก๋งเด็ดๆ ของเฮาเลยนี่นะ มีพริก หอมแดง หอมขาว ฮากผักป้อม เม็ดผักป้อม แล้วก็จะไคร้ แล้วใส่หยังก่อ เปิ้นฮ้องหยัง กะปิเนาะ ใส่กะปิลงไปตำตวยนะเจ้าเนาะ มันจะได้หอมๆ เนาะ และอันนี้ก็จะเป๋นผักตี้เฮาจะใส่ลงไปเนาะ มีผักป้อม ต้นหอม แล้วก็หอมป้อมเป้อ นี่เจ้า เหมาะขนาดเลย ไป เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลย ขั้นตอนแรกเนาะ ตั้งน้ำมันหื้อเดือด แล้วก็ใส่เครื่องแก๋งของเฮาลงไปเลย หอมๆ เลยเนาะ ใส่เครื่องแก๋งของเฮาแล้วก็คั่วลงไปเลยเจ้า อันนี้ใส่หนังไก่ลงไปตวยเนาะ นี่นะเจ้า หลังจากตี้เฮาคั่วเครื่องจ๋นหอมแล้วเนาะ เฮาก็ใส่เครื่องในไก่ของเฮาลงไปเลย นี่เนาะ ตอนนี้เฮาใส่เครื่องในไก่ของเฮาลงไปละ อบไว้สักกำเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงเครื่องกั๋น เครื่องในเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาปรุงเครื่องเลยเนาะ นี่ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย ผงนัว แล้วก็ซอสฝาเขียวเหยาะลงไปเนาะ หลังจากตี้เฮาปรุงเครื่องหยังเรียบร้อยเนาะ เฮาเทน้ำลงไปเลยเจ้า ใส่น้ำลงไปเลย ปล่อยหื้อมันเดือดนะเจ้านี่นะ ปล่อยหื้อมันเดือด ขั้นตอนสุดท้ายก็เหลือแค่ใส่ผักอันเนาะเจ้า มาเลยเจ้า มาเลยนี่ ต๋อนนี้มาดูอบเครื่องในไก่ของเฮาเลยเนาะ นี่น้ำก่ำลังเดือดนะเจ้า เครื่องแก๋งกับไก่นี่ก่ำลังซึมเข้ากั๋นเนาะ หอมๆ เลยนะต๋อนนี้นะ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาจะใส่ผักลงไป พอใส่ผักลงไปแค่นี้ของเฮาก็เสร็จแล้วเนาะเจ้าเนาะ นี่ ไป เดี๋ยวเฮามาตักใส่ถ้วยกั๋นเลย นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูอบเครื่องในไก่ของเฮาเนาะเจ้าเนาะ อบเครื่องในไก่สมุนไพร หม้อๆ หอมๆ เลยเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเหย นี่นะ กิ๋นกับข้าวนึ่งเนาะ เอาข้าวนึ่งเมอเหมาะๆ เลยนี่นะ ป๊าดโธ่ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า ก็ต้องขอตั๋วไปก่อนเน่อ ไว้จะมาทำเมนูเหนือๆ เนาะ ลำๆ มาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อแหมนะเจ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า